สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยกับช่องมอนเบเล่คลิปนี้ก็มาอัปเดตข่าวสารลีกเกาหลีใต้กันบ้างครับ แน่นอนนะครับว่าก็เพิ่งจะจบลงไปหมาดๆเลยสำหรับคู่การแข่งขันทีมไฮพาร์ทของโมเมธนัชชาของเราสำหรับคนเก่งของทีมชาติไทยของเราที่ได้มีโอกาสมาเล่นลีกเกาหลีใต้แล้วก็ร่วมทีมไฮพาร์ทอีกครั้งสำหรับฤดูกาลนี้ และวันนี้ก็ต้องมาพบเจอกับทีมเปเปอร์ ซึ่งวันนี้ต้องบอกเลยว่าทีมไฮพาร์ทยอดเยี่ยมมากๆเลยครับ สามารถโชว์ฟอร์มทำผลงานกันได้อย่างยอดเยี่ยม ทำให้สามารถเอาชนะเปเปอร์มาได้ สาม ต่อ ศูนย์ เซตเลย ด้วยสกอร์ ยี่สิบห้า ต่อ ยี่สิบ ยี่สิบห้า ต่อ ยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบห้า ต่อ สิบห้า นั่นเอง และวันนี้มาพูดถึงฟอร์มของสาวไทยของเราอย่างโมเมธนัชชา ต้องบอกเลยว่าแฟนๆ หลายๆ คนก็ยก เอ็ม วี พี ให้กับเธอเลยจริงๆครับ เพราะว่าโมเมนั้นช่วยทีมได้อย่างยอดเยี่ยมเลยจริงๆ ไม่ว่าจะเป็น skill การบุกหรือว่า skill เกมรับ หลายๆช็อตก็ช่วยในเรื่องของเกมรับให้กับทีมได้เป็นอย่างดี โดยเฉพาะในเรื่องของเกมบุกวันนี้โดดเด่นมากๆทำแต้มไปถึง ยี่สิบสอง แต้มไม่ธรรมดาเลยครับ ยี่สิบสอง แต้มสำหรับ สาม เซตนี้ แล้วก็ต้องบอกเลยว่ามีช็อตที่น่าประทับใจ เป็นช็อตที่โมเมขึ้นทุบบอลได้แบบปังๆช่ำๆ หลังจากนั้นโค้ชของไฮพาร์ทก็ได้มีการปรบมือให้กับโมเมด้วย เมื่อกล้องจับไปทำให้เราได้เห็นโมเมนต์ความน่ารักแบบนี้ครับ นี่แหละครับถือว่าเป็นเรื่องราวที่ดีงามมากๆเลย ถึงแม้ว่าโมเมเธอจะไม่ได้ เอ็ม วี พี ในนัดนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ถือว่าเล่นแบบนี้ได้ใจกองเชียร์ทั้งแฟนๆชาวไทย แล้วก็แฟนๆไฮพาร์ทชาวเกาหลีใต้ด้วยครับ ผู้ชมดูปลื้มเธอมากๆเลยสำหรับวันนี้ เธอทำได้อย่างยอดเยี่ยมจริงๆครับ